อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจ กันได้ที่นี่ครับ
ความคืบหน้า เอ็ม จี เอ็ม จ่อเปิดสำนักงานไทย เล็งลงทุนเปิดสถานบันเทิงครบวงจร ต่อยอดท่องเที่ยว ททท.เผย มาเก๊าเล็งลงทุนสร้างสถานบันเทิงครบวงจร ต่อยอดการท่องเที่ยวร่วมกัน สิบสี่ มิถุนายน นางฐาปณี เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.เปิดเผยว่า เมื่อ สิบสาม มิถุนายน แพนซี่โฮ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท เอ็ม จี เอ็ม China วางแผนในการเตรียมเปิด สำนักงาน เอ็ม จี เอ็ม ในประเทศไทย เพื่อประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวมาเก๊า รวมถึงพิจารณาโอกาสในการลงทุนเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร วงเล็บ Entertainment Complex ภายในไทยด้วย โดยททท.นั้นได้หารือถึงแนวทางการบูรณาการความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเก๊าในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ด้วยการพัฒนาสินค้าการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว กลุ่มแมนเมด ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมส่งเสริม ให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ นักธุรกิจ และนักลงทุนต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและลงทุนในภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นภาคอุตสาหกรรมสำคัญที่สามารถรักษาเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจของทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะมาเก๊าที่กลับมาฟื้นตัวอยู่ในระดับกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอัตราการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางไปท่องเที่ยวในมาเก๊าเติบโตสูงขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นางสาวฐาปณีกล่าว นางสาวฐาปณีกล่าวว่าที่ผ่านมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง เอ็ม จี เอ็ม Resorts International นักลงทุนยักษ์ใหญ่ มองหาโอกาสการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยว การแข่งขัน การท่องเที่ยวไทย ร่วมกับผู้ประกอบการไทย ตั้งสำนักงานในไทย ขับเคลื่อนการเป็นผู้นำในระดับภูมิภาค ตามนโยบายรัฐบาล ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา โดยหากประเมินศักยภาพของ เอ็ม จี เอ็ม ที่สามารถกระตุ้นและส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตะวันออกกลาง ให้เกิดการเดินทางไปยังประเทศเป้าหมายทั่วโลก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่เป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญของไทย ความคืบหน้าสื่อจีนลงข่าว เก้า เหตุผลที่บอกว่าประเทศไทยโชคดีที่สุดในโลก หนึ่ง ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางครัวโลก ไม่ต้องอดตาย มีอาหารกินตลอดเวลา และส่งออกไปทั่วโลก สอง ประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก มีป่าไม้ ภูเขาทะเล ทองคำ จนได้ชื่อว่าดินแดนสุวรรณภูมิ สาม ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเขตแผ่นดินไหวโดยตรง แนวแผ่นดินไหวอ้อมประเทศไทยทั้งประเทศ ในขณะที่เกือบทั้งโลกอยู่ในเขตแผ่นดินไหวรุนแรง สี่ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเขตพายุรุนแรง นานๆจะเจอสักครั้ง เพราะพายุไต้ฝุ่นส่วนใหญ่นั้นเกิดในทะเลจีนใต้ บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ มาถล่มหนักเวียดนาม ลาว เขมร และอ่อนตัวลง กลายเป็นพายุธรรมดาเมื่อเข้าประเทศไทย ห้า ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ในขณะที่ทุกประเทศในอาเซียนตกเป็นอาณานิคม หก ประเทศไทยไม่ได้เป็นผู้พ่ายแพ้ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง เจ็ด คนทุกชนชาติและทุกศาสนาในประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก แปด ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อพสกนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ ทรงมีโครงการในพระราชดำริกว่า สามพัน โครงการ โครงการส่วนพระองค์ สวนจิตรลดา ทรงก่อตั้งมูลนิธิต่างๆมากมาย เช่น มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิพระดาบส มูลนิธิชัยพัฒนา เป็นต้น ทรงอุปถัมภ์พระศาสนา ภาษาไทย วัฒนธรรม ประเพณี พระราชพิธี งานช่างหลวง การศึกษา การแพทย์ การคมนาคม การอนุรักษ์ดินและน้ำ ทรัพยากรป่าไม้ ป่าชายเลน เกษตรทฤษฎีใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอื่นๆ เก้า พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลกในประเทศไทย เพราะประเทศไทยนั้น มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก และทรงเป็นพุทธมามกะ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Ethan Travels โดยเขานั้นได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า Scam in Cambodia Scary Tuk Tuk Experience ซึ่งก็มีเนื้อหาใจความนะครับ ดังนี้ Ethan Travels นะครับ เขาได้เล่าประสบการณ์ที่เขาถูกหลอกลวงในกัมพูชา อีธานได้เดินทางมายังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาและตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาเป็นคนขับรถตุกๆ เขาถูกพาไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่ดูคล้ายโรงงาน มีผู้ชายจำนวนมากอยู่ที่นั่น บางคนดูเหมือนจะถูกบังคับให้มาทำงาน อีธานนะครับรู้สึกไม่ปลอดภัยและพยายามจะหนีออกมา แต่ถูกขวางไว้นะครับ เขาจึงโทรหาเพื่อนที่เป็นคนท้องถิ่นมาช่วย เพื่อนของเขานะครับมาถึงและช่วยไกล่เกลี่ยจนสามารถนำอีธานออกมาได้ อีธานนะครับเชื่อว่าเขาถูกลักพาตัวเพื่อไปเป็นแรงงานนะครับโดยบังคับหรือการค้ามนุษย์ เขาเตือนให้ระวังมิจฉาชีพที่แฝงตัวเป็นคนขับรถตุกๆในกรุงพนมเปญ เหตุการณ์นี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับในกัมพูชา ซึ่งเป็นประเด็นที่น่ากังวล นักท่องเที่ยวควรจะระมัดระวังและไม่ไว้วางใจคนแปลกหน้าง่ายๆ เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมนะครับที่ได้มาชมคลิปวิดีโอของคุณอีธาน คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าฉันเคยถูกหลอกในลักษณะเดียวกันนี้ในกัมพูชา พวกเขาพยายามพาฉันไปที่โรงแรมที่ไม่ใช่โรงแรมที่ฉันจอง แต่ฉันรู้ตัวทัน และบอกให้พวกเขาจอดรถ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ดีที่คุณปลอดภัย ฉันจะระมัดระวังมากขึ้น ถ้าเดินทางไปกัมพูชา ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์นี้ มันช่วยเตือนให้ระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะเดินทาง คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า วิดีโอนี้ทำให้ฉันรู้สึกกังวลมาก ฉันไม่แน่ใจว่าจะไปกัมพูชาหรือไม่ หลังจากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า โชคดีที่คุณปลอดภัย ประสบการณ์แบบนี้น่ากลัวมาก แต่ก็เป็นบทเรียนที่ดีในการระมัดระวังตัวมากขึ้น ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ฉันเคยมีประสบการณ์คล้ายกันในเวียดนาม พวกเขาพยายามหลอกให้ฉันน่ะไปซื้อยาเสพติด แต่ฉันปฏิเสธและจ่ายค่าโดยสารและจากไป คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับการแชร์เรื่องราวนี้ มันทำให้ฉันตระหนักถึงความจำเป็นในการระมัดระวังเมื่อเดินทางไปยังประเทศที่กำลังพัฒนา คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ประสบการณ์ที่น่ากลัวมาก ฉันหวังว่าคุณจะไม่ต้องผ่านเรื่องแบบนี้อีก การเดินทางควรจะเป็นความสนุกสนานไม่ใช่ความหวาดกลัว คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวนี้ มันเตือนให้ระมัดระวังอย่างมาก เมื่อต้องจ้างบริการขนส่งในประเทศที่คุณนั้นไม่คุ้นเคย คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ฉันเสียใจที่ได้ยินเรื่องนี้ แต่ก็ดีที่คุณปลอดภัย ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เรานั้นระมัดระวังมากขึ้นในการเดินทางครั้งต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์นะครับเป็นคอมเมนต์ของผู้คนที่ได้ดูวิดีโอดังกล่าว แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ